ลิงก์เพราะการเป็น land link นั่นหมายว่าจะมีสินค้าผ่านแดน นะซึ่งเป็นเรื่องที่แต่ละประเทศกำลังจะให้มีการสินค้าผ่านแดนเพื่อที่จะได้เกิดกิจกรรมต่างๆภายในแต่ละประเทศนะครับเพราะในเหตุผลที่เราเลือกจัดในวันนี้ก็เพราะว่าเราจะมีการคุยเรื่องพม่าลงลึกเป็นเรื่องบ่ายนี้อาจารย์วิชัยเข็มทองคำ ก็เตรียมการซึ่งท่านเป็นนักธุรกิจอยู่ในพม่ามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับลงทุนอยู่ในพม่านะครับจนทั้งตอนนี้อาจจะมีมีเงินตั้งหลายพันล้านแล้วครับก็จะมาเล่าให้ฟังว่าการทำธุรกิจในพม่าที่ unseen นั่นนะมันมีอะไรที่เรายังไม่รู้บ้างและต้องเตรียมตัวอย่างไรท่านจะท่านกำลังทำธุรกิจในย่างกุ้งอยู่ในอเมริกนะครับแล้วก็คดีอาจารย์วิชัยมากวัฒนสุขวันนี้มีสองวิชัยนะครับซึ่งมาจากศุลกากรก็จะพูดถึงว่ากฎเกณฑ์ต่างๆที่ถูกปรับบ่อยๆที่ด่านชายแดนของไทยกับพม่านั้นถูกปรับเรื่องอะไรมีอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างต้องดูบ้างนะครับส่วนผมแล้วก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการบริหารสิทธิประโยชน์ภาษีอากรวันนี้ผมจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการทำ พิธีการศุลกากรที่ฝั่งพม่ามาเล่าสู่กันฟังด้วยเพราะว่า ถามว่าทำไมผมรู้เรื่องเพิ่นผมไม่รู้เรื่องเลยแต่ถามเพื่อนที่อยู่ในพม่าถามเพื่อนที่อยู่ในฝั่งชายแดนแม่สอดว่าพิธีการศุลกากรฝั่งพม่าเขาทำกันยังไงนะครับก็จะเล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับผมก็อยากเรียนว่าเรื่องของพม่านั้นเป็นเรื่องที่ขณะนี้เราไม่รู้ไม่ได้ นะครับและสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในทุกวันนี้คือว่าเราทำยังไงถึงจะทำธุรกิจในพม่าโดยที่หนึ่งถูกต้องตามกฎหมายสองได้เปรียบในเชิงภาษีอากรระหว่างประเทศเพื่อสร้างความแข่งเพื่อเพิ่มความสามารถในทางการแข่งในทางการแข่งขันและสามจะทำธุรกิจใดจะขายสินค้าใดเข้าไปในพม่านะทั้งหมดคือเหตุผลที่เราจำเป็นต้องจัดหัวข้อในวันนี้แล้วก็ปรากฏว่าไอ้ที่ว่างๆนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเห็นเห็นนั่งฟันหลอดใช่ไหมครับที่ที่นั่งฟันหลอดกันเพราะว่าอะไรบางท่านเอาแฟ้มกันให้เพื่อน บางท่านเอากล่องขนมไม่วางไว้เพราะไม่มีที่วางนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไงเดี๋ยวจะมีคนทยอยมาเรื่อยๆนะครับยังไงถ้าท่านมีใครเดินมานั่งข้างท่านช่วยหยิบกล่องขนมออกนะครับเพื่อนๆจะได้มานั่งเสริมกันไปนะครับวันนี้คนจองมาหกร้อยคนครับ นะมีคนจองหกร้อยคนแล้วก็ถ้าที่นั่งไม่พอข้างนอกเราต่อวงจรปิดข้างนอกนะครับสำหรับที่จะดูข้อมูลได้เพิ่มเติมแล้วผมอยากเรียนว่าในบ่ายนี้น่าจะเป็นช่วงสำคัญนะครับถ้าที่ท่านถ้าท่านจะกลับก่อนประเภทมารับเอกสารไปแล้วกลับก่อนเนี่ยท่านก็อาจจะพลาดข้อมูลดีๆเพราะการอ่านข้อมูลในเอกสารกับการฟังมันต่างกันการฟังได้ข้อมูลมากกว่าเยอะแล้วก็บ่ายนี้ผมอยากจะไฮไลท์ของบ่ายนี้ก็คือการคุยกับอาจารย์วิชัยเข็มทองคำนะครับซึ่งท่านจะพูดเลยว่าถ้าจะต้องไปขายสินค้าในพม่าเนี่ยต้องจดทะเบียนตราบริษัทยังไงต้องจดทะเบียนโลโก้ไงต้องจดทะเบียนแบรนด์ยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่ท่านถนัดอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าบ่ายนี้ถ้าท่านไม่เตรียมอะไรอย่าเพิ่งกลับก่อน